ครับ
สวัสดีครับผมละมูลเล็กบ้านทุ่งหลวงครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองเดือนกว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่เพชรสมนึกครับ
อยู่ที่เพชรสมนึก
ครับ
ที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
มีใครเป็นกู้เบาสาวละมั่ง
มีพี่เป็กแล้วก็ หลายๆคนครับ
กับเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายที่นั่นช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสี่
สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ประมาณสามเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอใครเนี่ยทูบทอง
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยหรือยังได้ดูยัง
ได้
เขามวยสไตล์อะไร
ก็ฝีมือ
เหมือนกันเลยวันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนยังไงดี
ก็เกมฝีมือเหมือนเดิม
ก็ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธก็เวทีเอา
ครับ
ล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
ต่อยที่รังสิตครับ
ก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับตะเกียบเล็กครับ
เฟรมั่ง
แพ้ครับ
พาไปคะแนนเหรอ
แพ้น็อกครับ
ไปโดนอะไรวันนั้น
โดนศอกครับ
อ๋อที่ว่าโดนศอกหล่นเลยวันนั้นเวทกี่กิโล
ประมาณสามสี่ครับ
สามสี่วันนี้ต่อยเวทที่
สามห้าจุดห้า
สามห้าจุดห้า
ครับ
เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านพอดี
มาผ่านแล้วเรียบร้อยเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชนะกับใครนะคุมมากี่กิโลครับ
สองโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ประมาณห้าสิบเกียร์ครับ
คนจังหวัด
ศรีเกียรติครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้เต็มที่นะพร้อมเอาชนะกลับบ้าน
ครับ ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับ